สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เสนอรายการ สาธารณสุขเพื่อประชาชน ความแออัดของคนไข้ในโรงพยาบาล การรอคอยคิวตรวจรักษา การถูกส่งตัวไปรักษาถึงในเมืองหลวง ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาระและความทุกข์ยากของประชาชนที่กระทรวงสาธารณสุขตระหนักดี และทุ่มเทพัฒนาเพื่อให้ประชาชนได้รับการรักษาที่ดีใกล้ๆบ้าน ด้วยแนวคิดการปฏิรูปกระทรวงสาธารณสุขที่แบ่งพื้นที่ประเทศไทยเป็น สิบสอง เขตบริการสุขภาพ แต่ละเขตมี สี่ถึงแปด จังหวัด ดูแลประชาชนในเขตประมาณล้านคนร่วมกัน โดยโรงพยาบาลทุกระดับที่อยู่ภายในเขต มีการพัฒนาระบบบริการที่ดีทัดเทียมกัน สามารถให้บริการโรคที่ยุ่งยากซับซ้อน ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีราคาแพงได้เหมือนๆกันทุกเขต ขณะที่สถานบริการทุกระดับในแต่ละเขต ตั้งแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ให้บริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน โรงพยาบาลอำเภอที่ให้การรักษาโรคทั่วๆไป จนถึงโรงพยาบาลจังหวัด โดยภายในเขตมีการประสานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือพิเศษราคาแพง ดูแลให้บริการประชาชนกันเป็นเครือข่าย มีการใช้บุคลากรและเครื่องมือทางการแพทย์ร่วมกัน เช่น จัดแพทย์เชี่ยวชาญโรคตาจากโรงพยาบาลศูนย์ ไปตรวจคัดกรอง ผ่าตัดตาต้อกระจกที่โรงพยาบาลชุมชน หรือหากต้องมีการผ่าตัดใหญ่ๆ เช่น ผ่าตัดหัวใจ ก็จะส่งตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายภายในเขต การจัดบริการร่วมกันในลักษณะเครือข่ายแบบนี้ เป็นการนำบริการไปหาประชาชน ทำให้ประชาชนได้รับบริการใกล้บ้าน ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับบริการไกลๆอีกต่อไป